จ้า สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาพบกับนภาพรอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องสิพามาเบิ่งบักม่อนพี่น้อง บักมัมเบอรี่ มัมเบอรี่สายพันธุ์เชียงใหม่ 60 ดกดกพี่น้อง ดกแฮง ดกคักดกแน่ กินนำก็บ่ทัน หวานดีดีพี่น้อง โลนถิ่มพุ้นนะ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง มีอยู่สามต้นพี่น้อง มีอยู่สามต้น ทั้งเบิดมีอยู่สามต้นที่ปลูกไว้นี่ แต่ว่ากินก็บ่ทน บ่ค่อยได้ดูแลเลยเด้พี่น้อง ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยพี่น้อง แต่ว่าหน่วยนี่ดก เทคนิคที่จะเฮ็ดให้ดกจังซี่ก็คือ เฮาต้องโกงต้นเด้อพี่น้อง โกงต้นก็คือโค้ง โน้มกิ่งนะพี่น้อง คันเฮาโน้มกิ่งต้นมัมเบอรี่นี่ นี่เห็นบ่ คืออย่างนภาพรเนี่ย เอามาโน้ม โน้มมาผูกลง ผูกลงไว้ ผูกจองไว้นะพี่น้อง ผูกง่าเพิ่นจองไว้กับอัน ผูกง่าเพิ่นจองไว้กับอันเหง้าเพิ่นจังซี่นะ บาดนี้อันหน่วยก็สิออกนำกิ่งเพิ่นนะพี่น้อง หน่วยมันก็สิออกนำกิ่งจังซี่นะ เวลาเฮาโค้ง เวลาเฮาโค้งต้นจังซี่นะพี่น้อง หน่วยดกอีหลีเด้อพี่น้อง ม่วนเว้าเล่น พุ้นนะ ดกว่าซั่น นี่ค่ะ คือต้นนี้เนี่ยผูกไว้เนาะ ผูกไว้ ผูกกิ่งไว้ หน่วยดกแฮง ดกคัก ดกแน่ ดกดีอีหลี กินนำก็บ่ทันพี่น้อง หลายหลายก็กินบ่ทน เทคนิคง่ายๆ พี่น้องลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อ พี่น้องลองเอาไปใส่ลองเบิ่ง นี่ต้นนี้แฮงดกคักพี่น้อง ต้นนี้แฮงโพด ได้พาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ อันสถานที่ก็สิฮกแน่เด้อพี่น้อง บ่ได้ทำความสะอาด หน่วยมัน บ่ได้ดูแลหยังเลยเด้อพี่น้อง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ น้ำก็บ่ได้หด ให้เทวดาเบิ่งให้